ครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งวิธีเลี้ยงปูครับ เลี้ยงปูนาครับ ฟาร์มเสวันครับผม นี่ครับ อันนี้ เพิ่งทดลองครับรุ่นทดลอง มีสองบ่อครับนี่ ปูนาบ้านเฮาครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่ครับผมซุ่มนี่ นี่ครับวิธีการเลี้ยงครับ เอายีสต์ใส่ให้มันสนอยู่ นี่อันนี้ บ่อนี้กำลังตั้งท้องครับ
แม่นครับ กวน มันบ่มักให้รบกวนหรือบ่อยากเปิดเท่าใด
นี่ครับอันนี้เปิดบ่ได้ครับมันกำลังตั้งท้องอยู่
ย้านมัน ย้านแม่มันสลัดลูกมันถิ้ม
บ่อนี้กำลังสมครับ เอาผสมนี่ ผสมจากไหน ให้ผสมนี่
ก็ใส่แล้วปึ๊บถ้าโตใดมันที่ท้องอ่ะ มันสิผสมพันธุ์กันเวลาเราสร้างฝน เทียมไหมสร้างฝนเทียมเราไป มันก็ผสมพันธุ์กันแล้วผสมพันธุ์กันแล้วแบบนี้โตคันโตที่ท้องอ่ะมันสิขึ้นมาทางบก เราเลยต้องหา คือตัวนี้ แอบให้มันอยู่ ประมาณนี้ แล้วก็แยก ออกไปบ่ออื่น
วันนี้เธอตัวแม่ตัววันนี้
ก็แล้วแต่เราสิใส่แต่ว่า บ่ประมาณนี้ มันใส่ได้บ่เกิน10 ถึง 15คู่มันสิได้ใส่ได้ประมาณนี้
ประมาณ10 15คู่ติ อันนี้คือเอาเป็นคู่เลยวันนี้
แม่น
มันนี้ปูนี่ บางผลผสมนี่จักเดือนครับ
มันก็แล้วแต่เรา สิสร้างอันนี้ ได้บรรยากาศส่ำใด
ตามธรรมชาติ
แม่นสร้างธรรมชาติ เพราะว่า คันตามฤดูกาลน่ะปูมันสิผสมพันธุ์กันเที่ยหนึ่งแม่นบ่ แต่ว่าบัดนี้ เรามาสร้างธรรมชาติให้มันบัดนี้ มันสิ ผสมพันธุ์กันได้ตลอดปี ก็จังว่าคือคนล่ะถ้าบรรยากาศดี
นำหมดติ
นำโลด
แม่นี่ปูนี่อายุจักเดือนนี่ จังผสมได้นี่
ปูอายุจักเดือนวันที่ประมาณ 5-6 เดือนครับ ก็ผสมกันได้แล้ว
5-6 เดือน
คันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็สิประมาณ 7-8 เดือน เป็นพ่อพันธุ์สมบูรณ์เลยเด้เนี่ย
อืม
น้ำเชื่อดี คันเฮาสิขาย มันขายได้อายุมันน่ะประ 2-3 เดือนก็ขายได้แล้ว อายุ 2-3 เดือนนี่เขาจะเอาไปทอด
ทอดกินทอด
แม่น
กรอบๆ
คันอายุ 4-5 เดือนเนี่ย เขาจะไปดอง เฮ็ดได้หลายอย่าง
เนี่ยตัวแม่บ่นี่ ตัวแม่แล้วเนาะซุมนี้
แม่น ตัวแม่
จักเดือนที่ว่าซุมนี้
ตัวนี้มันอยู่ช่วงวัยรุ่นอยู่ช่วงนี้ประมาณ จัก5 เดือน 4-5 เดือน
มันตัวปู คักปานนั้นติวะ
อายุซ้ำกันเด้แต่ว่า มันแรงตัวบ่ซ้ำกัน
อืม
เป็นหยังคือตัวบ่ซ้ำกันว่าติ ลางตัวก็กินอาหารหน่อยลางตัวก็กินอาหารหลาย แม่
เนี่ยตัวนี้บักเทือกครับนี่ใหญ่แฮงครับ
นี่ชุดทดลองเลี้ยงซื่อหรอกครับ เดี๋ยวสิ มาเรื่อยๆ เลี้ยงชุดนี้มันหลอดกัน ก็ได้ลูกชุดนี้ เดี๋ยวมาเพิ่มบ่อหนึ่งเดี๋ยวมาลงนี่ก่อน
อืม
กาไปแล้วมึงไง
อัน
บ่อหนึ่ง
ท่อนี่หม้องให้มันอยู่ครับนี่ท่อซุมนี่
เวลาแม่ตั้งท้อง
เวลาแม่ตั้งท้องครับ
มันจะขึ้นมาอยู่เทิงบก
มันสิบ่มักอยู่ในน้ำมันสิขึ้นมาอยู่เทิงบกซุมนี้ ครับวิธีการเตรียมบ่อครับประมาณนี้แหละครับเตรียมบ่อ อิฐให้มันส่วนอยู่ครับใส่ 2-3 ก้อนก็แล้วแต่เจ้าสิใส่ ใส่หลายก็หกบ่อครับ
อะไรหกเอาง่ายๆสั่งธรรมชาติให้คือที่สุด ให้คือธรรมชาติที่สุด
เดี๋ยวอาหารมันกินยังแน่นี่ อาหารมันกิน
มันกินได้ไงอาหารปลาดุกก็ได้แต่ว่าอาหารเฉพาะมันก็มี แล้วแต่เราสิซื้อ แล้วเราสิมีทุนส่ำใด ซุมบักม่วงหมากหยังก็กินได้ อันแนวมันมักก็ ปลา เนื้อปลาเราก็สับสับสับ อันดีมาถ่ายยามมื้อคืนตอนมันกิน
จังหวะเนาะ เอากินมันขึ้นหนูดีวะ ซุมนี้
มันก็กล้ามมันแหล้วก็จิบก็ค่อยกิน โดนตัวสิหมด ปลาชิ้นน้อยๆ เดี๋ยวจับอันแม่มันท้องไว้เบิ่ง จักตัว ใจเย็นใจเย็น
นี่ครับตัวนี้กำลังท้องครับตัวนี้ นี่ครับแต่ตัวท้องมันสิเปิดสิครับลูกมันสิเต็มแล้ว
แม่นครับ
อันนี้กำลังตั้งท้องครับท้องสิเปิด เบิ่งง่ายๆครับเบิ่งบ่ยากครับหนูท้องโอ้หนูท้องว่าซั่น อีปูท้องอีปูท้อง
ปูท้อง
เนี่ยครับประมาณนี้แหละครับ นะครับผม
ต้องแยกเลย คันท้องรู้ว่ามันท้องแยกเลย
เอาแยกนี่เขาแยกออกจากหมู่หรือว่าแยกขวดหรือว่าแยกออกจากตัวเถิกนี่
แยกออกจากบ่อเลยไหม
แยกจากบ่อ
ให้มันมาอยู่เดียวบ่อหนึ่งคันบ่อส่ำนี้อยู่ได้บ่เกิน3ตัว
สามตัวแต่ตัวแม่น่ะแต่ตัวแม่กำลังตั้งท้องน่ะ
แม่น แม่น
ตัวแม่กำลังตั้งท้องนี่คือเขาแยกเลยครับเขาบ่ได้เอาไปร่วมหมู่ปานใด
นี่ ตัวนี้เป็นโตแล้ว ท้องมันสีดำ
อืม
ที่แรกมันสิเป็นไข่ก่อนเด้
อืม
ที่แรกมันสิเป็นไข่ก่อนไข่มันก็สิสีเหลือง
อืม
บัดนี้ท่านเบิ่งง่ายๆนี่ท้องมันสีดำ
อืม
เพราะมันเริ่มเป็นโตแล้ว
อืม
ก็บ่อยากรบกวนมันปานใด
อาหารนี่ให้เทียบอาหารนี่
มื้อละเที่ย
ให้ยามมื้อแลงติ
ให้ยามใดก็ได้แล้วแต่เราสิหัดมัน
ยามมื้อแลงก็ได้ แต่ว่าก็ให้มื้อละเที่ยพอ
แม่น
อืม บัดนี้ข้อดีข้อเสียมีบ่ข้อเสียนี่
เอาเสียก็ ใส่ใจ คันใจต้องรักอีหลีใส่ใจเฮ็ด
อืม
ก็ส่ำเรา ดูแลล่ะบ่แบบใดล่ะต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาใส่ใจมัน
อืม
นั่นล่ะ
ข้อเสียบ่ทันได้มีบ่ซุมแนวอื่นแบบว่าปู
แม่น
เอาเราเห็น หลายๆหม้องว่าปูมันขาหล่นจังซี้มันเป็นนำอิหยัง
มันเป็นนำหลาย
มันหลายโพด
แม่นหลายโพดมันเกินปริมาณมันแล้วมันสิ
มัน
หนีบกัน
มันกัดกัน
แม่น
อืม
ซุมนั้น น่ะเขาสิแยกบ่ออีกเขาสิคัดออกเลยซุมใดขาหักขาขาดซุมใดพิการเขาสิแยกบ่อออกเลย
เออ เออ อืม
แยกไปอยู่ต่างหากมันสิเป็นบ่อพิการตัวนั้น
อืม
ประมาณนี้
อืมกันอันนี้คือสาเหตุที่มันกัดกันเนาะ
แม่นที่มันขาหลุดขาหล่น
มันขาหล่นขาหยัง อืม
กับ บ่อซีเมนต์นี่บ่อใหม่ๆนี่
อืม
เราต้องปล่อยน้ำแช่ไว้ก่อน นั่นล่ะบ่คัน มันน้ำมันสิเกิดน้ำเค็มมันสิเกิดให้ปูตายก็ขาหลุดขาหล่นได้
อืม อืม
ประมาณนี้
อืม ก็เสียกับบ่ทันได้มีหยังหลายครับ
ยังไงอยู่ บ่ยากดอกว่าแต่ เอาใจใส่มัน เดี๋ยวบ่ยากดอก ผลผลิตก็ตามนั้นละบ่ได้ฟ้าว เดี๋ยวผลผลิตมันก็สิตามมาเอง ไปเรื่อยๆ
เราก็บ่ได้ดูแลเบิดมื้อเนาะดูแลแต่ยามให้อาหาร
แม่น แม่น
มื้อละเที่ย
แล้วก็มาเบิ่งแหน่นี่ล่ะ
ครับ
นี่พอพันเลยบ่เอฟเลยตัว
แต่เขาเบิ่งตัวพ่อนี่ ท้องมันสิต่างกันกับตัวเมียแบบใดครับ
เว้ยไป ไป มันก็คือคนนี่แหละที่มีค่อย
เนี่ย ถ้าตัวเทือกมันสิมีนะครับมันจะเป็นแง้มเนี่ยครับตรงนี้ครับนี่ครับมันจะเป็นแง้มตรงนี้ตัวเทือกแต่ตัวเมียนี่มันสิเรียบ
จับปิ่งจับปิ่ง
มันสิเรียบเบิดครับตัวเมียมันสิเรียบเบิด
เคินจับปิ่ง
เนี่ยตัวแม่ตัวเทือกมันสิต่างกันตรงนี้นะครับ กับกล้ามครับ
จับกล้าม
สังเกตง่ายๆคือกล้ามครับกล้ามขาหนึ่งสีใหญ่ขาหนึ่งสีน้อยครับตัวผู้ครับ
ตัวแม่สิประมาณส่ำกัน
ตัวแม่สีสูสีกันครับบ่ใหญ่บ่ใหญ่คือตัวเทือก
สิบ่ใหญ่ เบิ่งง่าย
ครับเบิ่งง่ายครับเวลาเขาเบิ่ง สังเกตกล้ามครับสังเกตนี้ ง่ายสุดแล้วครับ
ตัวแม่เสียวะ กูก็บ่จักกล้าจับคือเก่ากูก็ย้านมันหนีบ นี่ตัวแม่ครับ
เนี่ยตัวเมียครับ เนี่ยสังเกตเบื้องท้องครับนี่ครับกระดองมันสิปิดไปเบิดแล้วครับตัวแม่มันนี่ มันสิปิดไปเบิดแล้วกระดอง
กล้ามไส้มันสิน้อยกว่า อันคันตัวเธอกล้ามไส้มันสิใหญ่ อันนี้ตัวแม่กล้ามไส้มันสิน้อย
ครับนี่นะครับมองสังเกตมองหนึงครับสังเกตได้สองมองครับเบื้องปูเนี่ยครับตัวเทือกตัวแม่ สังเกตกล้ามครับกับท้องมันนี่แหละครับ นี่นะครับกันบัวครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้บัวเท่าไรครับนี่
อันนี้บ่เม็ด สูง80กับ อันนี้บ่เม็ดเศร้า สูง80คือกัน
อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งมาทดลองเบิ่งแหละครับ
ทดลองครับ
ทดลองเบิ่งแหละ
ยังบ่ทันได้ถือว่ามาเฮ็ดเป็นอาชีพหลัก
อันนี้เราเฮ็ดแบบอาชีพเสริมอยู่เนาะ
แม่นครับเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม
อันนี้คือเราเลี้ยงไว้มันอยู่ครับนี่มันสนอยู่ครับ
สนอยู่
เพื่อนก็เป็นเพื่อนกับเบื้องบ้านเฮานี่ครับธรรมดานี่ครับ
แม่นครับ แผ่นกระเบื้อง
น้ำนี่เขาไทยดูบ่ครับนี่น้ำนี่
มือละเที่ยครับ
ไทยน้ำเมื่อเทียเลยแบบ
ครับ คันบ่ใหญ่อีหลีคือ เขาเจ้าอะ ก็ บามือก็ได้ครับ
อืม
บาบ่
อืม
เพราะว่าเรา เฮ็ดคนเดียวเนาะ มันก็ ใช้เวลาอยู่นิดนึง มันก็บ่ถือว่ายากดอก ก็แค่ปล่อยน้ำออกแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ล้างบ่อให้มันสะอาดซื่อๆครับ
โลน้ำนี่ใส่ทำไมครับน้ำนี่น้ำเขาใส่เนี่ยครับ
มาตรฐาน5 เซนครับหรือถ่วมหลังอีปู
อืม หาเส้นเนาะครับมาตรฐานแต่หรือถ่วมหลังอีปูเพราะว่าบ่ต้องใส่หลาย
แม่นครับ แม่นครับ แม่น
อืม ครับ
เพราะว่า มันก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะมันก็ขึ้นมาหายใจแน่
อืม
ประมาณนี้
ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ มาไทยให้ไปเบิ่งครับเพื่อเป็นรายได้เสริมครับ
เดี๋ยวสิมี ติดตามตอนต่อไป
ครับผมเดี๋ยว สิมีต่อไปอยู่ครับ อาจจะใหญ่กว่านี้ครับมาข้างหน้า
ครับ
ฝากกดติดตามนำด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นำด้วยครับ